คู่นี้อันให้ผ่อน สี่พัน จองร้อยเดียวออกรถศูนย์บาททุกอาชีพ มีรถเก๋งออโต้ซันรูฟใช้ได้กันทุกท่านครับ อันมี เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า ตัว X เกียร์ออโต้ซันรูฟอยู่ สอง คันตอนนี้ สียอดนิยม สีโคตรสวยรถโคตรใหม่ สีแดงคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่น โล เยอะกว่าคันสีเหลือง สี่หมื่น โล จองร้อยเดียว มีซันรูฟ มีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มี เอ บี เอส มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมใช้งาน หนึ่งร้อย บาทออก เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า ซันรูฟคันนี้ผ่อน สี่พัน ได้ทันทีครับ แต่ถ้าเกิดชอบสีเหลือง ตัวนี้อันก็ให้ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทเหมือนกัน ออกรถศูนย์บาท จองเพียงแค่ร้อยเดียว หนึ่งจุดห้า ตัว X Sunroof ออโต้เดิมๆ ไม่ สองหมื่น โล รถปี สองพันยี่สิบ พร้อมใช้ พร้อมเป็นเจ้าของ ชอบคู่นี้ ชอบคันนี้ เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ตอนนี้เลยนะฮะ หนึ่งร้อย บาท รายได้ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวได้ ไม่ต้องกู้ร่วม ไม่ต้องค้ำ มาได้เลยครับ ใครที่กำลังอยากได้รถเก๋งใช้งานอยู่สักคันหนึ่ง อันมี สอง คู่นี้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเป็นทางเลือก สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ สี่ เส้น รับประกันหลังการขายให้ด้วย และจัดส่งได้ถึงหน้าบ้าน พร้อมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้าน ไม่มีเก็บเพิ่มแม้แต่บาทเดียว โทรมาครับ